สินค้าแฮนด์เมดยอดฮิต ลงขายไปต่างประเทศต้องเริ่มจากอะไร หนึ่ง เลือกขายสินค้าที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ หรือจะสร้างความพิเศษให้ลูกค้าด้วยการปักชื่อลงบนกระเป๋าเพื่อส่งต่อให้เป็นของขวัญได้ สอง เลือกแพลตฟอร์มขายของให้เหมาะสม เช่น Pinkoi ที่เน้นเป็นตลาดเอเชีย เน้นขายสินค้าที่มีงานดีไซน์ที่แตกต่าง และมีเอกลักษณ์พิเศษโดดเด่นจากสินค้าทั่วๆไป จากเหล่าดีไซเนอร์ทั่วโลก ขายสินค้าได้หลากหลายประเภททั้งเครื่องประดับ กระเป๋า เสื้อผ้า ของตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย หรือ Etsy ที่จะเน้นสินค้าแฮนด์เมดที่มาจากช่างฝีมือทั่วโลก ซึ่งตอนนี้เปิดให้คนไทยเริ่มสมัครได้แล้ว ซึ่งมีระบบการจ่ายเงินที่ปลอดภัยแบบที่ Marketplace อื่นๆ ใช้กันแพร่หลายอย่าง Payoneer และเร็วๆนี้ Etsy จะทยอยเปิดให้คนไทย เปิดร้านได้ทุกคนเร็วๆนี้แน่นอน ใครที่ยังไม่สามารถเปิดได้ในตอนนี้ก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมได้เลย สาม การโปรโมทร้าน หรือลงสินค้าใหม่เพิ่ม ช่วยสร้างการมองเห็นจากลูกค้าได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการลงโปรโมทในกลุ่ม Facebook หรือกลุ่มเฉพาะที่มีความสนใจในงานกระเป๋าแฮนด์เมดแบบนี้ Twitter ที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถค้นหาสินค้า หรือคำใกล้เคียงที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่กำลังมองหาได้ง่ายๆ ผ่านการพิมพ์ แฮชแท็ก Pinterest ที่จะเน้นลงรูปโปรโมทแนวขายไอเดีย คนที่สนใจและชอบไอเดียการจัดแต่งของร้านค้า ก็จะกดเข้าไปดูและกดลิงก์เข้าช่องทางการขายของร้านค้าได้ หรือเลือกใช้ขนส่งพัสดุไปต่างประเทศที่เชื่อมต่อกับ Marketplace ระดับโลก ที่มีทีมงานมืออาชีพดูแลและให้คำปรึกษา แค่นี้ก็ส่งของให้ลูกค้าได้ง่ายๆแล้ว ตัวช่วยเรื่องส่งของง่ายนิดเดียวแค่ปลายนิ้ว ด้วยราคาที่ถูกกว่า ส่งเลยที่ fastship dot co.